Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาต่อกันกับซีรีส์รีวิว ไอ ดี ของเรานั่นเองนะฮะ โอ้โห ได้รับความนิยมล้นหลามมาก จนคิวเต็มไปเป็นเดือนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่กับ ไอ ดี ของคุณ Rozear ar ห้าสิบห้า นะฮะ เรากลับมาที่ ไอ ดี ของมือเก่ากันบ้าง แล้วก็โจทย์ของ ไอ ดี เนี้ยก็คือทำยังไงให้ Abyss
花火はパッと消えてまうけど、
ชั้น สิบสองได้ดาวเต็มนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าของ
友情は一生もんや。
ไอดี ทำไว้ที่ สามสิบสาม ดาวนะฮะ ก็คือชั้น สิบสอง เนี่ยได้ หก เต็ม เก้า ดาว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเปลี่ยนอะไรหรือเราจะปรับอะไร หรือเราจะปล่อยวางอะไรไปหมายถึงเลิกใช้ตัวไหน <laughs> ในใน ไอ ดี นี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กลับมาเข้าเรื่องกันแล้วในคลิปนี้ มาดูกันว่าคุณ Rozear เนี่ย ซึ่งดูท่าทางน่าจะน่าจะเติมอยู่พอสมควรนะ เพราะว่าเข้ามาปุ๊บก็เห็นทั้ง yoimiya และ raiden shogun อยู่ในตี้เดียวกันนะครับผม ว้าว ตัว ห้า ดาวเต็มเลย ดูตรงนี้ดีกว่า โอเค มีเยอะอยู่นะ มีตัวใหม่ๆ yoimiya กับโชกุนสองตัว ตัวกลางๆหายไป แต่มีเวนติกับจงหลีนะ น่าจะมาเล่น ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ดูน่าจะเริ่มเล่นช่วง rerun สองตัวนี้ปะ แล้วก็ข้ามไปหลายตู้เลย ไม่มีคาซึฮะกับอายากะด้วยนะครับ แต่ดูจาก ยู ไอ ดี น่าจะเล่นตั้งแต่เกมเปิดนะ ผมคิดว่าอาจจะหายไปช่วงกลางๆเหมือนผมอะ อ่ะมาดูกันว่าตัวไหนเป็น damage หลัก มาดูอาวุธห้าดาวก่อนดีกว่า น่าจะมี โอ้โห มี มีดาบ Mistsplitter แต่ไม่มีอายากะนะ คือคุณ Rozear เปิดดาบนี้มาให้เคอร์ฉิงใช้เนี่ยนะ แล้วก็มีธนูห้าดาวด้วยนะ มี Skyward Spine มี Wolf มีหนังสือ damage เวทอันนี้ แล้วก็มีดาบ <laughs> ดาบกายภาพสุดเทพที่เวลยี่สิบ มีธนูรัสเวลเก้าสิบโหย อาวุธ ไอ ดี นี้ใช้ได้เลยนะ ตัว damage ที่เห็นเป็น ดี พี เอส ได้แน่ๆเลยก็จะมีเนี่ย มี yoimiya มี raiden มีดีลุกสามตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู artifact กันว่าตัวไหนดีกว่ากันนะ yoimiya เป็นเซตสี่ชิเมนาวะบวกยี่สิบหมดแล้ว crit rate crit damage ดูสวยงามนะ crit rate ได้เยอะกว่านี้อีกแต่ว่าโอ้โห crit damage นี่คือแบบร้อยแปดสิบ talent ก็อัพเต็มเก้าแล้วด้วย โอเค yoimiya ตัวนี้ผ่านนะครับ ถือว่า full แล้ว มาดูที่ raiden shogun ต่อถือ Skyward Spine crit rate crit damage ก็สวยใช้ได้นะ Energy Recharge สองร้อยยี่สิบสาม ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นนาฬิกา Attack กับถ้วย Electro Damage หูยถ้วยนี้น่าอิจฉามาก โอ้โห น่าเกลียดมาก Electro Damage crit rate สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไอ ไอดีนี้ฟาร์ม artifact เก่งนะครับเนี่ย <laughs> โอ้โห แต่ Attack Bonus Artifact มี Attack Bonus น้อยเนาะใช่ไหม ผมเน้นไปที่ crit rate crit damage แต่ใส่นาฬิกาเนี่ยสวยเลย เป็น raiden shogun ที่สมดุลดีนะ อันนี้เป็นตัวอย่างของการจัด raiden แบบที่ไม่มีอาวุธ ห้า ดาวประจำตัวได้ดีเลยนะ ก็คือถ้าใช้หอก The Catch หรือใช้ Skyward Spine เนี่ย ก็คือประมาณเนี้ย stat ประมาณเนี้ย โอเคมากๆนะครับ Energy Recharge สองร้อย นิดๆได้นะครับ crit rate crit damage ก็เนี่ยประมาณ ห้าสิบ หกสิบ แล้วก็ crit damage หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ก็คือโอเคมากๆ แล้วก็มี Electro Damage Bonus เยอะด้วยจาก จากไอตัว ถ้วย นะครับ ซิงชิวเวลเจ็ดสิบ เอ้ยเดี๋ยวดูดู talent raiden ก่อน โอเค talent burst เวลแปด ซิงชิวเวลเจ็ดสิบ ดาบแซ็กซอดเวลเจ็ดสิบหูทำไมไม่อัพดาบเก้าสิบ เดี๋ยวต้องไปแอบดูแร่อาวุธละเอ้ยแอบดูเลยดีกว่า แอบดูแร่อาวุธแป๊บ อ๋อไม่ได้อาวุธมันเวลเต็ม อ่าต้อง <laughs> ต้องกลับมาดูในนี้สินะ โอ้ร้อยห้าสิบสี่แร่อาวุธน้อยนะครับเนี่ย เอาจริงถ้ามาดูเนี่ยอาวุธเวลเก้าสิบเฉพาะตัวหลักๆ ส่วนใหญ่เป็นอาวุธของตัว main ดี พี เอส ด้วยซ้ำแต่ว่า ตัว support เนี่ยโดยเฉพาะซิงชิวเนี่ย ก็เจ็ดสิบอยู่เลยนะ ตรงนี้อัพเพิ่มได้นะครับผม แล้วก็จีนจีนนี่เราจะข้ามไปนะ จีนเวลยี่สิบไม่ได้ปั้นนะ อาเบโดเวลเก้าสิบนะฮะอาเบโดนี่ก็ดู full เหมือนกัน เป็นเซตสองดิน crit rate ยี่สิบสี่ crit damage สองร้อยสองโอ้โห defense ประมาณพันแปดเอาจริงผมว่าอาเบโดตัวนี้ ดันดัน crit rate ได้อีกนะ ผมว่ามีโหมด crit rate ดีๆใส่ปะ โอ้โหไอไอดีนี้แบบ ไอดีนี้มี artifact ให้เลือกสรรดีเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยผมว่าลองลองเปลี่ยนโหมดให้อาเบโดได้นะ ถ้าอยากจะให้มันไปสุดกว่านี้หน่อยเพราะว่า คือตอนนี้มันเป็น ยี่สิบสี่ สองร้อยสอง ถ้าบวกดาบอีก ยี่สิบแปด จะเป็น เป็นประมาณ ห้าสิบ สองร้อยอ่ะ ซึ่งมันก็โอกาสติดครึ่งเดียวใช่ไหม เราสามารถปรับให้มันเป็นประมาณสัก แปดสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ได้กำลังสวยเลย แต่ก็ผมก็ไม่มีปัญหานะ ใส่อย่างนี้ก็คืออุ้ย ซี หนึ่ง ด้วยว่ะ อาเบโด ซี หนึ่ง เหรอเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดา จงหลี หนึ่งเก้าเก้า อาเบโด หนึ่งเก้าแปด จงหลีนี่คือ artifact ครบเหมือนกัน แต่ใส่หอกเวลห้าสิบ โอ้ my god โอ้โห ไม่มีหอกเวลเก้าสิบเลย นี่แหละการบ้านข้อแรกของ ไอ ดี นี้นะ ไป คือถ้า artifact เต็มแต่อาวุธไม่เต็มนี่เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะ คืออย่างเงี้ยมันเบาลงไปเยอะเลย เบาลงไปเยอะ และ crit rate นี่คือน่าจะ ถ้าอัพเต็มมันได้ crit rate อีกอย่างน้อย สิบ สิบ บวกบวกเปอร์เซ็นต์เลยนะ จงหลีตัวเนี้ย ได้สามารถได้ crit rate ได้อีกเยอะเลยอะ แล้วก็นี่เลยนะฮะ ดาดาของ ไอ ดี นี้เคอร์ชิงที่เจ้าของ ไอ ดี อุตส่าห์เปิดดาบห้าดาวให้นะฮะ เอาแต่ทำไมใส่เซต Energy Recharge อะ เดี๋ยวนะ มันมีบางอย่างผิดปกติ โอ้โห อัพ talent ใส่มงให้ด้วยนะ น่าจะเป็นตัวเดียวที่ตอนนี้ได้ได้มงเท่าที่ดูมา โอ้โห normal attack เวลสิบเลย โอ้ย stat ยังสวย แต่ทำไม Energy Recharge อะทำไมทำไมไม่ใช่ดาบไอไม่ใช่เซต Thundering เหรอ เอ้า เวรกรรม ทำไมโดนฟิชเชลยึดยึด artifact สายฟ้าไปอะ อย่าบอกนะโดน raiden ยึด artifact ไปอะ <laughs> โอ้โหตลกเลย คือคาดหวังว่าจะเห็นเครื่องฉิงแบบสุด full แต่พอมาถึงเจอเซต Energy Recharge ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เฉยเลย ฮามากนะ แล้วฟิชเชลนี่อยู่ไหนเนี่ย ฟิชเชลที่ยึด artifact เคอร์ชิงฉันไปเนี่ย แล้วทำไมตัวนี้ได้เซตสายฟ้าดีๆไปสองชิ้นมาเนี่ย เวลแปดสิบถือรัสเก้าสิบเฮ้ย full อยู่ ซี หก ด้วย โอ้โห talent เยอะด้วย ตัวนี้เก่งมากนะเนี่ย ตัวนี้เก่งมากเลย อ่ะดีลุกเก้าสิบถือดาบวูฟ อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนโดนแย่ง artifact วะ ไปไหนแล้ววะเนี่ย เซตไฟเนี่ย เซตไฟหายหมดเลย ไปอยู่ที่เซียงหลิงตัวหนึ่ง อาเบโดชิ้นหนึ่ง โอ้โห ดีลุกนี่เหมือนโดนจับแยกร่างอะ่ะ โอ้โห สงสารเลย สงสารมากนะฮะ เอาจริง เอาจริงดีลุกกับ yoimiya เนี่ยผมว่า ดีไม่ดีดีลุกอาจจะเคลียร์เร็วกว่าด้วยซ้ำแต่น่าจะเท่าๆกันแหละ โอเคก็แล้วแต่แล้วกันเนอะ <laughs> แล้วแต่เจ้าของไอดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย น่าจะต้องใช้ซิงชิวกับกับเบนเน็ตเหมือนกันนะ ฉีฉีหนิงกวง ฟิชเชล อ่ะมาดูเบนเน็ตเบนเน็ตถือ Lion's Roar เวลเก้าสิบ แล้วทำไมเอาดาบนี้ไปให้จีนถือวะเนี่ย ไปให้จีนเวลยี่สิบถือด้วยนะ สงสัยใช้เคลียร์เคลียร์ quest ประจำวันมั้ง อ่ะโอเคครบแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ปั้นเวนติเนี่ยนะ อูแปลกมากเลยผมผมไม่ค่อยเห็นไอดีที่แบบ คือน่าจะได้มานานแล้วไง เพราะตู้เวนติล่าสุดก็โอ้โหตั้งแต่ patch ไหนแล้วอะหนึ่งจุดสี่อะไรเงี้ยแปลว่าดองเนี่ยเวนติโดนดองตั้งแต่สมัยนั้นอะไม่น่าเชื่อ โอเค เราพอเข้าใจ เข้าใจ ไอ ดี นี้แล้วอ่ะทีนี้เรามาลองจัดตี้กัน คือ ปัญหาของ ไอ ดี นี้น่าจะเป็นว่ามันเป็นตัว damage ที่ต้องการ ซิงชิวหลายตัวเลยอะ่ะ อืม เราจะจัดยังไงดีนะ แล้วซิงชิวมันคือแบบไม่ full ด้วยไง เอ้ยลืมดู artifact ซิงชิวเลย ดู artifact ตัวอื่นหมดแต่ว่า ลืมดู stat ขอดู stat ห้าสิบสาม เจ็ดสิบแปด ร้อยเก้าสิบห้า ก็ไม่แย่นะ แต่ว่าถ้าจะใส่เซตแบบนี้เนี่ย น่าจะใส่สี่ emblem ไปเลยนะครับ มีนาฬิกา Attack Emblem ไหมไม่มี มีถ้วย emblem ไหมอะ ไม่มี โอ้ยมีถ้วย Electro สองชิ้นอุ้ยชิ้นนี้ดีกว่าอีก อุบะ โอ้โหชิ้นนี้ดีกว่าชิ้นนี้อีกอะทำไมเอาให้เคอร์ฉิงใส่อะ เปลี่ยนเปลี่ยนถ้วยนี้ให้ raiden ได้เลยนะเนี่ยโอ้โห crit rate สิบ crit rate ยี่สิบน่าเกลียดมากเลยอะ อ่ะผมจะลองจัดทีมดูนะ
暇やったら何か話したる。
ผมคิดว่าทีมที่น่าสนใจในในใน ไอ ดี เนี่ยคือทีมสองสายฟ้าสองดิน คือเป็นอัลเบโดมาลงตรงเนี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยก็จะได้ตี้ที่เป็น
了解。
สองสายฟ้าสองดิน แต่ปัญหาของตี้นี้คือ raiden shogun อาจจะ ulti เบาหน่อยเพราะว่า มันได้ resolve ค่อนข้างน้อยเลยนะ แล้วโชกุนตัวนี้แบบ ซี ศูนย์ ด้วย แต่ผมคิดว่า raiden shogun ซี ศูนย์ ก็เป็น ดี พี เอส หลักได้ ไม่เด่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเคยฉิงมีดาบห้าดาวเนี่ย ผมว่าตี้นี้ได้นะ ตี้หนึ่ง แล้วก็อีกตี้หนึ่งก็เป็นตี้ที่เป็น เอ่อ เบนเน็ต
すごいな。
ตรงนี้เป็นตัวอะไรดีอะคือปกติสล็อตเนี่ยจะเป็นตัวลมไง แต่ ไอ ดี นี้คือด้านไม่ได้ปั้นเวนติ เออเดี๋ยวนะ ตีแรกเราใช้หนึ่ง สอง สาม สี่ เราใช้ทรัพยากรไปเยอะแล้ว แต่พอตี้สองเนี่ยมัน มันตัวไม่พอนะเนี่ย ฉีฉีก็ใส่สล็อตนี้ไม่ได้เนอะจริงๆดีที่สุดคือเวนติอ่ะเนี่ยอันนี้คือดีที่สุด
ウォーミングアップしよっか。
อย่างน้อยคือเอาเวนติมาปั่นไฟแล้ว คืออย่างถ้าเป็นทรงเนี่ย ถ้าเป็นตี้นี้นะ เวนติกด burst ใช่ไหม แล้วพัดศัตรูขึ้นไป เอาเบนเน็ตแปะไฟก่อน เวนติกด burst แล้วก็ yoimiya ยิงดาบน้ำได้นะ ตีเนี่ย หรือก็เปลี่ยนเป็นดีลุกก็ได้ อย่างนี้ก็ไม่แย่เพราะเวนติ
任務の目標は。
burst อยู่ดีลุกกด Q โดนนะ โดนหมดเลย ก็ไม่แย่แล้วแต่
祭りでもやるん？
แต่ตี้เนี่ยก็จะมีปัญหาอีก เพราะว่า yoimiya เนี่ยอาจจะต้องไปแย่งไปแย่งจงหลีตี้นี้มา มันก็จะเป็นภาพแบบ เพราะ yoimiya เล่นแบบไม่มีโล่ก็เล่นยากเหมือนกันนะ คือดีลุกอะถ้าถ้าไม่มีโล่นะ
任務の目標は。
ดีลุกเล่นง่ายกว่า ดีลุกมันแบบฟัน dash ฟัน dash แล้ว damage ไม่ drop แต่ถ้า yoimiya เนี่ยยิงไม่หมดชุดอะ damage drop มันมันไม่เหมือนกัน ดีลุกจะเล่นง่ายกว่าเยอะเลย ถ้าเกิดไม่มีตัวโล่นะครับ อืม แต่ถ้าเป็นตี้เนี่ยคือด้วยความที่เวนติห้าสิบแล้วก็ซิงชิวเจ็ดสิบเนี่ย damage ก็จะ drop ไปอีก ถ้าไม่งั้นก็ต้องเอาอาเบโดเอาอาเบโดมาแบกมาเป็น sub ดี พี เอส นี้ด้วยก็คือ เอาอาเบโดมาใส่ตรงนี้
了解。
อ่ะก็จะเริ่มแรงขึ้นทีเนี้ยดีลุกฟันปุ๊บก็จะติดเปรี้ยติดน้ำด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็หาตัวที่พอจะแทนได้ถึงอาจจะไม่ได้ดีเท่ามาใส่ ซึ่งโอ้โหแทบไม่มีเลยโอ้ดิโอน่าไม่ได้ปั้นด้วยมีตัวโล่ตัวเดียวนะเนี่ย เซียงหลิงได้ไหมเนี่ย อย่างนี้ได้ไหม ถ้าอย่างนี้ก็ดูแปลกๆอีกเหมือนเหมือนมันดูดูเหมือนต่อจิ๊กซอว์ไม่ลงตัวนะ <laughs> เออเป็นจงหลีตรงนี้ เนี่ยมันดูเหมือนต่อจิ๊กซอว์ไม่ลงตัวไงไม่รู้
気晴らしになるな。
แบบเซียงหลิงบอก what I am doing here ฉันมาทำอะไรที่นี่อะไรเงี้ย ต้องลองไปเล่นดูอะแต่ว่าเท่าที่ดูนะแบบยังไม่ได้ลองเล่นนะ การบ้านกับการบ้านของเจ้าของ ไอ ดี นี้คือ ข้อแรกไปอัพอาวุธให้เต็ม สองตัวสองตัวที่เป็นหลักๆเลยคือซิงชิวกับเวนติ แล้วตัวที่สามคือเซียงหลิง อ่ะสามตัวเนี้ยอย่างน้อยต้องมีอาวุธเก้าสิบถืออะไปอัพ Stringlet ให้เต็ม อัพดาบ Sacrificial Sword ให้เต็ม แล้วก็ Favonius Lance ให้เต็ม แต่ว่าถ้าเกิดจะเอา เดี๋ยวดาบผมมีทางเลือกให้แต่เอาอย่างน้อย Sacrificial Sword มันควรจะเก้าสิบอยู่ละก็เก้าสิบสามชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ไปปั้นเวนติขึ้นมานะ เพราะผมผมว่ามันเป็นตัวลมตัวเดียวในไอเดียมันควรจะมันควรจะต้องใช้อ่ะ ถ้าเกิดจะเคลียร์กิจกรรมง่ายๆ แล้วก็ผมว่ายังไงตัวลมก็มีประโยชน์ในอนาคตนะครับ อาจจะไม่มีห้าดาวตัวลมมาอีกสักพักเลยแหละ patch สองจุดเท่าไหร่ตัวนี้ สองจุดหนึ่ง patch สองจุดสองเนี่ยก็อาจจะไม่มีห้าดาวที่เป็นธาตุลมเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ผมแนะนำให้หา artifact ให้เวนติด้วยนะครับ อาจจะต้องไปฟาร์มเซตลมหน่อยอะมีไหมอะเอออ๋อมีอยู่นี่ มีอยู่แค่อัพขึ้นมาแค่นั้นเอง เออเซตลมเนี่ยไม่ไม่ต้องแคร์ออฟรองมากก็ได้ เราต้องการออฟหลักกับกับโบนัสมันก็พอแล้วนะ นาฬิกาเนี่ยเอาจริงนาฬิกา Energy Recharge ยังใช้ได้ด้วยซ้ำนาฬิกา อี เอ็ม ก็ใช้ได้นะครับผม แต่อะเราเรายืนพื้นเป็นนาฬิกา Attack ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมลองใส่ให้นะ เออเซตเซตสี่ขนนกก็มีดีๆหลายอันนะเนี่ย Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยขนนกเนี่ยดีมากเลย แล้วก็ไม้ก็มีอยู่แล้ว โอ้โห มีถ้วยลมบวก damage ด้วยชิวๆเลย คือถ้าเทียบระหว่างเวนติกับจีนอะไอดีนี้ผมแนะนำให้ปั้นเวนติมากกว่า เพราะว่า เพราะว่าไอดีนี้มีจงหลีแล้ว มีตัวโล่แล้วกับมีเบนเน็ตด้วย เท่ากับว่ามีตัว heal แล้วด้วยนะ เพราะฉะนั้นยังขาดตัวลมที่เป็นสายแบบสายเติม damage นอกสนามแล้วก็ buff เพื่อน ซึ่งเวนติเนี่ยจะตอบโจทย์มากกว่าจีนนะครับผม ก็อันนั้นก็เป็นข้อสองนะ มีอะไรไปแล้วบ้างนะ มี ข้อหนึ่งอัพอาวุธเวลเก้าสิบข้อสองไปปั้นเวนติมา แล้วก็ข้อสามคือผมอยากให้ดู artifact ของตัว support อย่างเช่นเนี่ย คือผมว่ามันมันไม่ใช่เซตที่ optimal แล้วมันมันเปลี่ยนได้แบบไม่ยากเกินไปอ่ะ คือเปลี่ยนเซต emblem เป็นเซตน้ำก็ได้ หรือใส่สี่ emblem ไปเลย เลือกไปเลย คือเหมือนตอนนี้ artifact มันครึ่งๆกลางอยู่นะ ของของเซียงหลิงก็เหมือนกัน ถ้าเป็นสี่ไฟได้เลยก็ดี หรือ เป็นอะไรอะสี่ emblem ไปเลยก็ได้นะครับ มันจะมีทีมทางเลือกหนึ่งที่ ไอ ดี นี้ก็ทำได้ก็คือเอา raiden มาทำเป็น ทีมที่เขาฮิตฮิตกันอยู่ตอนเนี้ย
食材は全部持ったよ。
ก็คืออย่างเงี้ย
私についてきてください。
ทีมเนี้ยตอนนี้กำลังฮิตเลย คือเป็น raiden แล้วก็ผสมด้วยทีมชาติที่แบบสลับกันออกมาปั๊ม ulti ก็ผมคิดว่าทีมเนี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ปัญหาถ้าจะเล่นทีมนี้คือมันจะดึง support สองตัวเทพของ ไอ ดี มา แล้วก็อีกทีมหนึ่งจะเหลือแค่ คือดีลุกกับ yoimiya ก็จะเล่นไม่ได้เลย เพราะว่า มันไม่มีซิงชิว ส่วน yoimiya เนี่ยก็ ไม่มีเบนเน็ต yoimiya ไม่มีเบนเน็ตก็น่าจะเบาลงไปเหมือนกัน อีกตี้หนึ่งอาจจะเป็น เฮ้ยมันก็พอเหลืออยู่นะ เป็นอย่างนี้
課外活動かな。
เป็นอย่างนี้ อ่ะเนี่ยอีกตี้หนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้
公女の名の
แต่ทีเนี้ยสังเกตว่าพอเล่นตัวธาตุไฟในอีกตี้หนึ่งไม่ได้อะทีเนี้ยใช้ตัวสายฟ้าลง Abyss สามตัว ผมคิดว่าไม่รู้ artifact มันจะพอหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าอย่างเคอร์ฉิงเนี่ย artifact โคตรแปลกเลยเอาจริงน่าจะต้องดึงฟิชเชอร์มาทำ แต่มีมีสองทางเลือกนะ มีสองทางเลือกที่คุณ Rozear ลองจัดได้คือ เนี่ยสองทีมเนี่ยเป็นเป็นทางเลือกหนึ่ง แล้วก็ถ้าถ้าจะเล่นตัวไฟอ่ะก็ต้องเอา เอาซิงชิวไปเล่นกับ yoimiya หรือดีลุก แล้วก็เอาโชกุนไปเล่นกับเคอร์ฉิงแทน ก็ประมาณนี้ลองดูนะ แต่ผมว่าก็ไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะ ถ้าเอาโชกุนมาเล่นนี้นะ แล้วก็ ก่อนจะจบคลิปนี้เนี่ยก็เล็กๆน้อยๆสำหรับ ไอ ดี นี้ก็คือทีมที่จัดไปเนี่ย หลังจากลองเอาไปลง Abyss จริงๆมาเนี่ยก็พบว่า Abyss รอบนี้เนี่ยก็ไม่เอื้อกับ ไอ ดี นี้เท่าไหร่ เพราะว่าห้องห้องหลังมันมีต้านสายฟ้าเยอะมาก มอนมันจะแทบไม่โดน damage สายฟ้าเลยถ้าเราไม่สามารถเคลียร์ธาตุ ทำให้ตี้ที่จัดไว้เนี่ย แทบจะลงไม่ได้เลยนะทั้งสองตี้เลยนะ ตี้เนี่ยกับตี้เนี่ยเคลียร์เคลียร์ห้องหลัง สิบสองขีดหนึ่งอ่ะ เคลียร์แทบไม่ได้เลยเพราะว่าพึ่งพา damage สายฟ้าเยอะมากนะครับ แล้วก็ถ้าไปจัดอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นตี้ไฟนำเนี่ย ก็ยากเหมือนกันเพราะห้องนั้นน่ะมันมีมอนที่ต้านไฟด้วย แล้วก็ไม่มีตัวลมที่ damage แรงพอที่จะรวบมอนได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ไอ ดี นี้ขาดไปแล้วน่าเสียดายมากๆที่ไม่ได้เปิดมาก็คืออายากะนะ
これこれも。
ままに。
เสียดายมากๆเลยนะ <laughs> คืออุตส่าห์มีดาบนี้แต่ไม่มีอายากาศนี่น่าเสียดายมากคือถ้ามีอายากาศนี่ผมคิดว่า สามสิบหก แน่นอน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นการบ้านที่ให้ไปก็อาจจะยังไม่ทำให้ สามสิบหก ดาวรอบนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดรอบหน้าที่มันอวยธาตุสายฟ้ามากกว่านี้มาเมื่อไหร่เนี่ย ผมคิดว่าเคลียร์ได้ แล้วก็เท่าที่ไปลงมาเนี่ยคือซิงชิวก็ก็แอบเบานิดนึงเซียงหลิงก็ก็เบา เพราะว่ามันยังไม่ เก้าสิบ ไง เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปไปอัพเวลมาด้วยนะครับ แล้วก็เวนติถ้าอาวุธเต็ม artifact ดีเนี่ย ก็จะได้ใช้เช่นกันนะครับ และนี่ก็คือการรีวิว ไอ ดี ของ lakoi กับคุณ Rozear นะฮะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะฮะ และใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้ช่อง lakoi Play เนี่ย ก็ฝากกด Subscribe ด้วยเช่นกันนะฮะ วันนี้ lakoi Play ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย
無我の境地。